ช่องเด็กบ้านบ้านอยากทำ YouTube ฝากเธอช่วยกดถูกใจ เด็กบ้านบ้าน
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการปิดรับการ ปิดรับข้อความนะครับ จากคนที่ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราในแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆเปิด LINE ขึ้นมานะครับ ไปที่เมนูแชทนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูตรง นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ อันนี้จะเป็นคำเชิญจาก คนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับผมนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมค่อนข้างที่จะเจอบ่อยนะครับ ก็คือ เวลาเปิดไลน์ขึ้นมานะครับ ก็จะมี คำเชิญ จากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรานะครับ เขาก็เชิญเราเข้ามาเข้ากลุ่ม เป็นกลุ่มธุรกิจเครือข่ายบ้างนะครับ กลุ่มพวก คาสิโนออนไลน์นะครับ พนันออนไลน์ แล้วก็ เป็นอีก แล้วก็เป็นกลุ่มสิบแปดบวก ยี่สิบบวก อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ ผมเจอเนี่ยคือ วันนี้ผมก็เลย จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอ เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เราสามารถปิด รับ ข้อความจากคนที่ไม่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราได้นะครับ วิธีการก็คือให้เพื่อนๆไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็จะมีรูปฟันเฟืองนะครับ จะอยู่มุมบนขวา เราก็จิ้มเข้าไป ให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ดูตรงส่วนนี้นะครับ จะมีคำว่าปฏิเสธการรับข้อความ เปิดใช้งานเพื่อปฏิเสธ การรับข้อความจากคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับผม ซึ่ง ถ้าเรายังไม่ติ๊กถูกนะครับ คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรานะครับ เขาก็สามารถ จะส่งคำเชิญต่างๆ ให้เราได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการปิดตรงส่วนนี้เราก็ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราเขาก็ไม่สามารถที่จะส่ง คำเชิญนะครับ เข้ากลุ่มต่างๆได้ หรือว่าส่งข้อความ อาจจะเป็นข้อความเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เขาก็จะไม่สามารถส่งให้เราได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ อยากใช้ ไลน์ แบบว่า private นิดนึงนะครับ อยากจะเป็นส่วนตัว คือ ที่ผมทำคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ เวลาเปิดเข้ามาก็จะมีคลิปเสียงประมาณว่า พี่เข้ากลุ่มนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะ มีรูปให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มพวกการพนันอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลย อาจจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็สามารถปิด ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม วันนี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตาม ชมคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ